ครับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง ในส่วนของปุ่มพิมพ์เอกสารนะครับ ว่า ปุ่มนี้ มีหน้าที่การใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะมีหลักๆให้เราสังเกตดูด้านหลังเนี่ยครับ สมมุติเครื่องที่รับใหม่เนี่ยจะขึ้นว่ารอดำเนินการนะฮะ ถ้าเราลองกดตรงนี้ปุ๊บแล้วเราลองพิมพ์เอกสารดูครับเราจะพิมพ์เอกสารอะไรได้บ้างนะ ก็จะมีใบรับสินค้านะครับถูกต้องไหม ใบคืนสินค้าก็จะพิมพ์ไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีนะครับเป็น list ให้ดูเลย สามารถมาพิมพ์ตรงนี้ได้เลยครับถ้าเราเพิ่งรับเครื่องเนี่ยจะไม่สามารถพิมพ์ใบคืนสินค้าได้ครับ พิมพ์ใบเสร็จก็ไม่ได้นะครับใบส่งของพิมพ์ได้ครับแต่ว่าจะไม่มี record ขึ้นนะครับว่าส่งอะไรต้องมีการ add ข้อมูลเข้าไปก่อนนะครับว่ามีอาการหรือว่าซ่อมอะไรไปบ้างนะครับ ใบเสนอราคาก็พิมพ์ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าไม่มี record เหมือนกัน ว่ามีการซ่อมอะไรไปนะครับ ตรงนี้นะฮะ สำหรับการซ่อมเสร็จแล้วนะครับซ่อมเสร็จแล้วจะสามารถพิมพ์อะไรได้บ้างนะครับเข้าไป ซ่อมเสร็จแล้วก็คือจะพิมพ์ใบคืนสินค้าไม่ได้นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้คืนสินค้า พิมพ์ใบรับสินค้าได้เหมือนเดิมใบส่งสินค้าก็พิมพ์ได้นะครับแล้วก็จะมี บอกนะครับว่า มีส่งอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีใบเสร็จนะครับพิมพ์ไม่ได้นะครับใบเสร็จเพราะว่าเรายังไม่ได้ สรุปราคา นะครับยังพิมพ์ใบเสร็จไม่ได้ ใบเสนอราคาพิมพ์ได้ครับ เสนอราคาไปเท่านี้ แล้วก็ คือสินค้าแล้วนะครับพิมพ์สามารถพิมพ์ใบได้อีกนะครับคือสินค้าแล้ว ก็จะสามารถพิมพ์ใบเสร็จก็ได้ใบส่งก็ได้ใบคืนก็ได้นะครับได้ครบเลยนะครับ ก็ลองมาเลือกดูฟังก์ชันตรงนี้เอาแล้วกันนะครับว่า จะพิมพ์ใบอะไรนะฮะ ถ้าเป็นกำลังดำเนินการเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดเหมือนกันว่าจะพิมพ์ใบเสร็จไม่ได้นะครับจะไม่สามารถออกใบเสร็จได้นะครับ ต้องมีการคีย์ข้อมูลเข้าไปก่อนนะครับถึงจะมีการออกใบเสร็จได้นะครับ ฟังก์ชันนี้ก็จะ ทำให้การออกใบเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ มาคลิกที่ ตารางงานได้เลยครับแล้วก็มาคลิกที่ ทำการพิมพ์เอกสารครับก็จะมีให้เลือกเราก็สามารถ ที่จะเลือกแล้วก็พิมพ์ได้เลยนะครับ จะพิมพ์เป็นแบบ กระดาษ A4 หรือว่าเป็น 9x5.5 นะครับก็ได้หรือตัวเลือกอื่นก็จะมี พิมพ์แผ่นคู่พิมพ์เป็น QR code อย่างเงี้ย ก็จะมี QR code ขึ้นมาครับพิมพ์ได้ นะครับ ดูตัวอย่างก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ทำมาเพื่อ ให้ พิมพ์งานพิมพ์ปริ้นใบได้เร็วขึ้นนะครับลองใช้ดูครับจะได้ ก็จะคล่องขึ้นนะครับโอเค ครับผม